ชายไร้บ้านคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตหญิงสาวผู้มั่งคั่ง ด้วยมือเปล่าและหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก สิ่งที่เขาทำต่อหน้าเธอทำให้ทุกคนที่เห็นตกตะลึง เรื่องราวความรักครั้งนี้ไม่ได้เหมือนที่คุณเคยเห็นมาก่อน คุณพร้อมจะรู้หรือยังว่าเพียงแค่หัวใจจริง จะเปลี่ยนชะตาชีวิตคนทั้งคู่ได้อย่างไร ชายหนุ่มเร่ร่อนนั่งอยู่ใต้แสงไฟถนนที่สลัว สายลมยามค่ำคืนพัดเย็นจนเสื้อเก่าของเขาสั่นไหว เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นถนนดังก้อง ราวกับโลกทั้งใบหยุดนิ่งเพียงเพื่อให้เขาได้ยิน หญิงสาวผู้มั่งคั่งในชุดราตรีสีขาวก้าวออกมาจากรถคันหรู ประกายเพชรบนคอเธอส่องแสงสะท้อนกับดวงตาของเขา หัวใจชายหนุ่มเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความหิว แต่เพราะสายตาที่เธอหันมามองตรงกับเขา กลิ่นหอมของดอกไม้จากผมของเธอลอยมาตามลม กลบกลิ่นฝนบนถนนจนหมดสิ้น เขาลุกขึ้นยืนแม้เท้าจะเปลือยเปล่าและเจ็บแสบ แต่เขาก้าวเข้าหาเธออย่างมั่นคง เสียงดนตรีจากงานเลี้ยงหรูดังลอดออกมาจากห้องโถง แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเพียงฉากหลังที่เลือนหาย เหลือเพียงจังหวะหัวใจที่ดังไม่หยุด เธอมองเขาอย่างประหลาดใจ ริมฝีปากสีแดงสดเผยอเล็กน้อย ราวกับไม่แน่ใจว่าควรยิ้มหรือควรถอยหนี เขาก้มลงชะงักเพียงเสี้ยววินาที มือสั่นเทาที่เคยขอเศษอาหาร วันนี้กลับยกขึ้นสู่ท่าทางขอแต่งงาน แหวนไม่ได้ทำจากทองหรือเพชร แต่เป็นเพียงห่วงโลหะเก่าที่เขาเก็บได้ข้างถนน รอบกายเงียบสงัด สายตาผู้คนจากภายในงานเลี้ยงเริ่มจับจ้องมาที่พวกเขา หญิงสาวเบิกตากว้าง ความเงียบชั่วขณะนั้นราวกับโลกหยุดหายใจ ชายไร้บ้านยังคงคุกเข่าลงกับพื้นหินเย็นแข็ง ฝุ่นและรอยขีดข่วนเกาะเต็มเสื้อผ้าเก่า แต่ในดวงตาของเขามีประกายที่ชัดเจน ไม่ใช่ประกายแห่งความจน แต่เป็นประกายแห่งความศรัทธาในความรัก หญิงสาวยังยืนอยู่ตรงหน้า เธอไม่อาจละสายตาจากแหวนโลหะเก่าที่เขายื่นออกมา ในความธรรมดานั้นกลับมีบางสิ่งที่แปลกประหลาด เหมือนโลกทั้งใบกำลังบังคับให้เธอตัดสินใจ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากแขกในงานเลี้ยง บางคนยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มพร้อมสายตาเยาะเย้ย แต่บางคนกลับเงียบลง เหมือนกำลังรอคำตอบที่จะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ตลอดไป หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นหอมของน้ำหอมราคาแพงปะปนกับกลิ่นฝนบนถนน เธอหันไปมองแขกที่ยืนมุงอยู่ แต่เมื่อหันกลับมา สิ่งที่เห็นคือใบหน้าซื่อสัตย์และแววตาที่สั่นสะท้านของเขา ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เธอเอ่ยถามด้วยเสียงแผ่วเบา ชายหนุ่มยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยรอยแผลจากชีวิตที่ผ่านมา แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่จริงใจที่สุด เพราะผมไม่เหลืออะไรแล้ว เขาตอบ แต่หัวใจของผมยังมีให้คุณเต็มเปี่ยม ถ้อยคำธรรมดา แต่กลับทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอไม่เคยได้ยินคำสารภาพที่บริสุทธิ์เช่นนี้มาก่อน แม้จากชายหนุ่มในแวดวงสังคมที่ห้อมล้อมเธอมาตลอด สายตาของเธอไหววูบ มือที่ถือกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงเริ่มสั่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ แขกในงานเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แสงแฟลชวาบเข้าตา แต่ไม่มีสิ่งใดทำให้ชายหนุ่มละสายตาจากเธอได้ เขายังคุกเข่า รอคอย เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งเพื่อคำตอบหนึ่งเดียว หญิงสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัว ภาพวันที่เธอยังเป็นเด็กหญิงที่วิ่งเล่นในสวนสาธารณะ วันที่เธอยังเชื่อว่าความรักคือสิ่งสวยงาม ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือฐานะ เธอมองชายไร้บ้านอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกล้า สิ่งที่เธอไม่เคยเห็นจากผู้ชายที่ใกล้ชิดเธอมาก่อน เขาสั่นเล็กน้อย ร่างกายผอมแห้งของเขาดูเปราะบางราวกับลมพัดก็ล้ม แต่ในวินาทีนั้น เขากลับดูสง่างามกว่าผู้ชายในชุดสูททุกคนที่เธอเคยรู้จัก คุณบ้าไปแล้ว เธอเอ่ยออกมาเสียงสั่น แต่ดวงตากลับเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อคลอ ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆ บางทีอาจใช่ แต่ถ้าความบ้าคือการได้รักคุณผมก็ยอม เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบด้าน บางคนหัวเราะเยาะ บางคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ หญิงสาวยกมือขึ้นแตะอก หัวใจเธอเต้นรัวเหมือนกลองศึก เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความกล้าที่แท้จริงจากชายตรงหน้า มันสั่นสะเทือนกำแพงที่เธอสร้างไว้รอบหัวใจมาตลอด สายลมเย็นพัดผ่าน ทำให้เส้นผมยาวของเธอปลิวไหว ชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง เขาเหมือนคนที่ไม่สนใจโลกอีกแล้ว ไม่สนฐานะ ไม่สนสายตาของใคร เพราะทั้งหมดที่เขาเห็น คือหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเพียงคนเดียว เธอกัดริมฝีปาก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ยากที่จะขยับหนี และยากที่จะเอ่ยคำตอบ แขกบางคนเริ่มตะโกน บอกเขาสิ ปฏิเสธไปเถอะ เสียงหัวเราะและเสียงเชียร์ผสมกันวุ่นวาย แต่สำหรับเธอ เสียงเหล่านั้นค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงจังหวะหัวใจของตัวเอง หญิงสาวก้มลงช้าๆ เธอเอื้อมมือไปแตะแหวนโลหะเก่าในมือของเขา สัมผัสเย็นแข็งนั้นทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย แต่กลับรู้สึกถึงความจริงใจที่อุ่นที่สุด ชายหนุ่มเบิกตากว้าง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ทุกสายตาจับจ้อง เวลาราวกับหยุดหมุน เพื่อรอฟังคำตอบของเธอเพียงคำเดียว ริมฝีปากสีแดงสดเริ่มขยับ เสียงที่กำลังจะออกมานั้นอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา และเปลี่ยนชะตากรรมของเธอไปตลอดกาล ริมฝีปากสีแดงสดเริ่มขยับ เธอหายใจแรงราวกับกำลังจะตัดสินชะตาของโลกทั้งใบ ชายหนุ่มยังคงคุกเข่า มือที่ยื่นแหวนออกไปสั่นไหวเล็กน้อย แต่อยู่ในท่าที่มั่นคง เหมือนนักรบที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง หญิงสาวมองลึกลงไปในดวงตาของเขา เธอเห็นเศษเสี้ยวความเจ็บปวดในอดีต แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอเห็นความจริงใจที่ไม่เคยมีใครมอบให้มาก่อน เสียงดนตรีในงานเลี้ยงหยุดลงโดยไม่รู้ตัว วงดนตรีที่เล่นอยู่ก็ชะงักตามสายตาของแขกทุกคน ทุกอย่างเงียบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นพร่า เธออ้าปากจะพูด แต่เสียงในใจกลับตะโกนว่า ไม่นี่มันบ้าเกินไป อย่างไรก็ตาม หัวใจอีกส่วนหนึ่งกลับสั่นสะท้าน มันบอกเธอว่า ใช่นี่คือความจริงที่เธอตามหามานาน เธอสับสน สายตาว้าวุ่น มือสั่นไหวจนเพชรบนสร้อยส่องประกายระยิบระยับ ชายหนุ่มสบตาเธอไม่วาง เสียงของเขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ช้าทุ้มและหนักแน่น คุณไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ความรักของผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือชื่อเสียง มันคือความรู้สึกที่ผมพร้อมจะปกป้องแม้ ไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยก็ตาม หญิงสาวสถานในอก ถ้อยคำเหล่านั้นก้องในหัวเหมือนระฆังใส เสียงใสที่ทุบทำลายความเชื่อเดิมๆของเธอ ภาพพ่อแม่ที่บังคับให้แต่งงานกับนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง ภาพสังคมที่จ้องจับผิดทุกการเคลื่อนไหว ภาพรอยยิ้มจอมปลอมของชายหนุ่มที่รายล้อมในงานหรู ทั้งหมดแตกสลายลงตรงหน้า เธอก้าวมาหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินดังก้อง ชายหนุ่มเงยหน้ามอง สายตาเต็มไปด้วยความหวังที่สั่นสะท้าน เธอก้มลงเล็กน้อย ริมฝีปากใกล้หูเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจน ถ้าฉันตอบตกลง คุณจะพาฉันไปที่ไหน ชายหนุ่มนิ่ง เขาไม่คิดว่าจะได้รับคำถามเช่นนี้ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาหลับตา สูดลมหายใจ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมไม่มีปราสาท ไม่มีคฤหาสน์ ไม่มีแม้แต่เตียงนอน แต่ผมมีฟ้าเต็มดวงกับถนนที่ยาวไกล และผมสัญญาว่าจะทำให้มันเป็นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัยเสมอ หญิงสาวสะดุ้ง ถ้อยคำเหล่านั้นเหมือนมีดที่กรีดผ่านหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยความจริงที่แสนเรียบง่าย ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดกับเธอ เธอหลับตา หยดน้ำตาแรกไหลอาบแก้ม แสงไฟถนนสะท้อนหยดน้ำตาเป็นประกาย ผู้คนรอบข้างเงียบลง ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป แม้แต่คนที่ถือโทรศัพท์ถ่ายก็เริ่มสั่น เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือความรักที่แท้จริงในโลกที่เต็มไปด้วยการเสแสร้ง หญิงสาวเปิดตาขึ้น เธอก้มตัวลงจนระดับสายตาเท่ากับเขา สองดวงตาประสานกันแนบแน่น ฉัน เสียงของเธอสั่น แต่แฝงด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันอยากรู้สึกแบบนั้นกับคุณ ชายหนุ่มเบิกตากว้าง แหวนโลหะเก่าในมือสั่น แต่ยังคงถูกยื่นออกไปตรงหน้า หญิงสาวเอื้อมมือไป ช้าช้า นิ้วเรียวของเธอสัมผัสกับแหวนเย็นแข็ง แล้วสวมมันลงบนนิ้วนางของตัวเอง เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วงาน บางคนร้องด้วยความตกใจ บางคนถึงกับทำแก้วไวน์ตกพื้นแตกกระจาย แต่สำหรับทั้งคู่ ไม่มีเสียงใดสำคัญอีกแล้ว มีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน ชายหนุ่มน้ำตาคลอ เขาไม่คิดว่าในชีวิตนี้ จะมีวันที่หญิงสาวเช่นเธอ จะยอมรับแหวนที่ไม่มีค่าแม้แต่เศษเงิน หญิงสาวยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่จริงใจที่สุดในรอบหลายปี เธอรู้สึกว่าตัวเองเพิ่งปลดพันธนาการที่ผูกมัดมาตลอดชีวิต ชายหนุ่มลุกขึ้น เขายืนตรงหน้าเธอ แม้เสื้อผ้าจะเก่าเปรอะฝุ่น แต่เขากลับดูสง่างามราวกับเจ้าชายในค่ำคืนนี้ เสียงปรบมือดังขึ้นจากมุมหนึ่ง แขกบางคนที่เคยหัวเราะกลับยืนขึ้นตบมือ ตามมาด้วยอีกหลายคน เสียงปรบมือค่อยๆดังสนั่นก้องไปทั่วงานเลี้ยง หญิงสาวหันไปมอง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม เธอไม่สนใจอีกแล้วว่าใครจะคิดอย่างไร สิ่งเดียวที่เธอสนใจคือชายตรงหน้าที่เปลี่ยนโลกของเธอ ชายหนุ่มยกมือเธอขึ้น เขาจูบหลังมือเบาๆ ริมฝีปากแตกแห้งแตะผิวเนียนละเอียด สัมผัสนั้นทำให้หญิงสาวตัวสั่น เธอรู้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยการต่อต้าน ครอบครัวจะไม่ยอมรับ สังคมจะวิจารณ์ แต่ในวินาทีนี้ เธอเลือกแล้ว และการเลือกนั้น คือการเดินไปกับชายเร่ร่อนคนนี้ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะโหดร้ายเพียงใด ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นเสียงสั่น ผมสัญญาจะไม่ปล่อยมือคุณไป หญิงสาวพยักหน้า ฉันก็สัญญาว่าจะเดินไปกับคุณ แสงไฟถนนสว่างขึ้น สายลมอ่อนพัดผ่านเหมือนโอบกอดทั้งสอง ค่ำคืนนี้จึงกลายเป็นตำนาน เรื่องราวความรักที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง เช้าวันต่อมาแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างห้องเช่าผุพัง ชายหนุ่มและหญิงสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าที่เขาพบข้างถนน บรรยากาศรอบตัวเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน หญิงสาวหันมองชายหนุ่ม ดวงตาเธอยังคงเจือด้วยรอยน้ำตา แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความมั่นใจ เราเริ่มจากตรงนี้ได้ไหม เธอถาม ชายหนุ่มพยักหน้า แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวัง เราเริ่มจากตรงนี้แล้วสร้างทุกอย่างด้วยกัน พวกเขาเดินออกไปตามถนนเมือง ฝุ่นถนนและเสียงรถแล่นผ่านเป็นเพียงฉากหลัง สิ่งที่สำคัญคือการก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แต่โลกภายนอกไม่ได้ใจดีเหมือนที่พวกเขาหวัง ข่าวเรื่องชายไร้บ้านขอหญิงสาวผู้มั่งคั่งแต่งงาน ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว ภาพของเขาคุกเข่ากับแหวนโลหะเก่า กลายเป็นไวรัลทันที บางคนแซวว่าเป็นเรื่องตลก บางคนสงสารเขา แต่ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริง เช้าวันหนึ่งมีจดหมายจากครอบครัวของหญิงสาว ส่งมาด้วยตัวแทนที่หรูหราและเรียบร้อย ข้อความชัดเจนและไม่อ้อมค้อม คุณต้องเลิกยุ่งกับลูกสาวของเรา หญิงสาวอ่านจดหมายด้วยมือสั่น น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาเศร้า แต่เป็นน้ำตาของความกล้าหาญ เธอหันไปมองชายหนุ่ม และเห็นแววตาที่มั่นคงที่สุดในชีวิต ชายหนุ่มจับมือเธอไว้แน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพูดเสียงเข้ม ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรโลก ก็เป็นของเราที่เราสร้างเอง วันต่อมาพวกเขาไปเยี่ยมครอบครัวของหญิงสาว บ้านหลังใหญ่และหรูหรานั้นเปล่งประกายภายใต้แสงแดด แต่ชายหนุ่มกลับรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในสนามรบ บรรยากาศตึงเครียดทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าประตู ผู้คนในห้องนั่งเล่นมองเขาอย่างเหยียดหยาม บางคนหัวเราะอย่างเยาะเย้ย บางคนขมวดคิ้วไม่พอใจ หญิงสาวยืนตรงข้างเขา มือของพวกเขาสัมผัสกันแน่น ความอบอุ่นนั้นทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกล้า แม้เสื้อผ้าจะเก่าและมอมแมม แต่ความรักที่เขามีต่อเธอทำให้เขาเหมือนผู้ชายเต็มตัว แม่ของหญิงสาวก้าวเข้ามา ดวงตาเธอเย็นชา คุณคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไร เธอถามเสียงเข้ม ลูกสาวของฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่คุณ ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก ผมไม่มีอะไรจะให้นอกจากหัวใจของผม แต่หัวใจนี้เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ หญิงสาวก้าวเข้าไปข้างหน้า แม่เธอพูดเสียงอ่อน ฉันเลือกเองความรักของฉันไม่ใช่สิ่งที่ต้องซื้อได้ด้วยเงิน ห้องนั้นเงียบ ทุกคนกำลังจับตาดู ชายหนุ่มและหญิงสาวมองตากัน พวกเขาไม่กลัว เพราะสิ่งที่มีคือความเชื่อใจและหัวใจเดียวกัน พ่อของหญิงสาวลุกขึ้น เขามองชายหนุ่มอย่างเข้มงวด คุณคิดว่าคุณจะทำให้ลูกสาวของฉันมีความสุขได้อย่างไร ชายหนุ่มก้มตัวเล็กน้อย ผมไม่สามารถให้ทุกอย่างเหมือนคนรวยได้ แต่ผมสามารถให้ความรักที่แท้จริงให้ความซื่อสัตย์ และให้ความหวังทุกวันของชีวิต หญิงสาวยิ้ม น้ำตาไหลรินบนแก้ม แม่พ่อคุณจะเห็นว่าความรักจริงมีค่ามากกว่าสิ่งของทั้งหมด เสียงยาวเงียบลงชั่วขณะ เหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกคนเริ่มมองชายหนุ่มด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขากล้าและรักด้วยหัวใจจริง ผ่านไปหลายสัปดาห์ ชายหนุ่มทำงานอย่างหนัก เขาซ่อมแซมบ้านเก่าให้เรียบง่ายแต่สวยงาม ทำอาหารด้วยวัตถุดิบราคาถูกแต่เต็มไปด้วยความรัก ทุกวันเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีเงินทอง หญิงสาวยืนข้างเขา ช่วยจัดบ้าน หัวเราะด้วยความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกครั้งที่เธอหัวเราะ หัวใจชายหนุ่มเหมือนเต้นแรงขึ้นอีกหลายเท่า สังคมเริ่มสังเกตเห็นความสัมพันธ์ของพวกเขา บางคนยังคงเยาะเย้ย แต่บางคนเริ่มเข้าใจ และยอมรับว่าความรักที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้แม้จากสถานการณ์ที่ยากลำบาก วันหนึ่งมีงานเลี้ยงเล็กๆ จัดขึ้นสำหรับครอบครัวและเพื่อนสนิท ชายหนุ่มและหญิงสาวปรากฏตัวด้วยรอยยิ้ม ทุกสายตาหันมามอง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สายตาเยาะเย้ย แต่เป็นสายตาแห่งความเคารพและความประทับใจ ชายหนุ่มถือแก้วน้ำ ยกขึ้นอย่างสง่า ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเรา ความรักไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการความจริงใจและความกล้า หญิงสาวกุมมือเขา รอยยิ้มเต็มใบหน้า น้ำตาแห่งความสุขเอ่อคลอ เธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ทุกค่ำคืนพวกเขาเดินด้วยกัน ใต้แสงดาวและสายลมอ่อน โลกอาจจะไม่ยุติธรรม แต่ความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ชายหนุ่มและหญิงสาวเรียนรู้ที่จะสร้างชีวิตใหม่ ไม่ใช่ด้วยเงินทอง แต่ด้วยความเข้าใจความอดทนและหัวใจที่พร้อมให้กัน เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ สำหรับคนที่เชื่อว่า ความรักแท้สามารถเกิดขึ้นได้แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความต่างชั้น และบางครั้งคนที่คุณคิดว่าไม่มีอะไร อาจเป็นคนที่จะทำให้หัวใจคุณเต็มเปี่ยมที่สุด หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มและหญิงสาวยังคงอยู่เคียงข้างกัน บ้านเก่าที่เขาซ่อมแซมกลายเป็นบ้านอบอุ่น เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความทรงจำ หญิงสาวยังคงสวยสง่า แต่รอยยิ้มของเธอไม่ใช่เพียงความงดงามภายนอก มันเต็มไปด้วยความสุขแท้จริง เพราะเธอพบคนที่รักเธอด้วยหัวใจจริงไม่ใช่เงินทองหรือฐานะ ชายหนุ่มไม่ใช่เศรษฐี แต่เขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น เขาเป็นผู้ชายที่ทำให้หญิงสาวรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขที่สุดในชีวิต ทุกเช้าพวกเขาตื่นมาพร้อมรอยยิ้ม เดินจับมือไปตามสวนเล็กๆข้างบ้าน ฟังเสียงนกร้องและลมพัดผ่านต้นไม้ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความสุขที่ล้ำค่ากว่าความร่ำรวยใดๆ ทุกคืนพวกเขานั่งดูดาวด้วยกัน พูดคุยเรื่องชีวิตอนาคตและความฝัน บางครั้งหัวเราะด้วยเรื่องตลกเล็กๆ บางครั้งเงียบสงบแต่หัวใจอบอุ่นด้วยความรัก แม้โลกภายนอกจะยังเต็มไปด้วยการตัดสินและคำพูดเยาะเย้ย พวกเขาไม่สนใจอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงเกิดจากความเข้าใจความซื่อสัตย์และการเดินไปด้วยกัน วันหนึ่งหญิงสาวหันมามองชายหนุ่ม น้ำตาแห่งความสุขเอ่อคลอ ฉันโชคดีที่สุดในโลก เธอพูดด้วยเสียงเบา ชายหนุ่มยิ้ม และผมก็โชคดีที่สุดที่ได้รักคุณ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทอดแสงทองอาบบ้านและสวน สายลมอ่อนพัดผ่าน เหมือนโลกทั้งใบยิ้มให้กับความรักของพวกเขา เรื่องราวของชายไร้บ้านและหญิงสาวผู้มั่งคั่ง จบลงด้วยความสงบและอบอุ่น เป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากหัวใจที่กล้าและซื่อสัตย์ และพวกเขาก็เดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะพบเจออะไรข้างหน้า เพราะหัวใจสองดวงนี้ ได้สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป